ติ่งดารายินดีนำเสนอนิววิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ You want sleep why don't sleep มันเขียวมันเขียว If you มันเขียวมากมันเขียวมากมันเขียวเว้ยมันเขียวววมันเขียววว โอโหอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเกี้ยว Why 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 ได้สิยี่วันแปดกลัดเนี่ย <laughs> she shine. Yes, shine. She. She really. Shine. Hey, oh, shine. Yes, shine. Shine. Hey, Tira, Tira, you say Tira. Tira. <laughs> <No>. ah. <laughs> Ni uh, Kamin. Uh, yeah, yeah. Ni Charlie. Ah, uh, yeah. Tira. Why don't tell me? Do you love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  me? Please tell me. Why don't tell me? Dira. 띠락! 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 띠다 coming, coming, j u coming, 보니 <놀람> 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 ไม่ like ฟังเพลงดอม like โจ๊กฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ไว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 ้ฮ่าฮ่าฮ่าคุณซีไมเคิลเฟนชัวร์ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่เรื่องดีดีกดดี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  อ,อย่าลืมกดติดตามกด subscribe จะได้มีพลาดคลิปดีๆนะคะ